สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิว สว่านไร้สายนะครับเป็นสว่านไร้สายยี่ห้อ DeWALT ครับ ถือว่า ดีครับดีกว่าเท่าที่ผมเคยเห็นมาที่ผ่านมานะอันนี้ถือว่าเกรดดีเดี๋ยวลองมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเรามาเริ่มต้นเลยครับดูตั้งแต่กล่องแพคเกจจิ้งนะนี่ครับ นี่ปุ๊บ เนี่ยมีตัวเปิด มีตัวเปิดไม่ใช่ตีนะครับอย่าคิดเข้าใจว่าเป็นตีตีตัวเปิดอะไรเงี้ย ไม่ใช่ตีตัวเปิดครับ เป็นตัวเปิดกล่องตรงนี้เปิดตรงนี้ นี่ครับนี่ ซื้อมาจาก Shopee ครับ เว็บไซต์ Shopee ในราคา เจ็ดพันหกร้อย บาท ท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้ก็ลองลองไปดูนะครับ นี่นี่ ตัวนี้ มาดูตัวนี้ก่อนครับนี่ ตัวนี้เป็นตัว ที่ใช้กับดอกนะครับนี่เวลาเราจะใส่อย่างนี้เป็นดอกเอ่อ ดอกไข่กว้าง เป็นดอก นี่ครับ ผมก็ใส่แบบนี้ปุ๊บ
กดเข้าไปได้เลย
นี่ปุ๊บเห็นไหมล็อก นิ่มครับตัวนี้นิ่มแต่ว่ามันมีตัวปรับนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราจะกดดูเนี่ย นี่กดไฮ ดูตรงดู นี่ครับ low แล้วก็ high นี่ครับนี่ครับ นี่ high นี่ low อันนี้ธรรมดาครับ อันนี้ low อ่า นี่ high อันนี้ธรรมดาครับ standard เห็นไหมครับ high low high low นะครับสิบเอ็ดแต้มนะครับถ้าเป็น high low เนี่ยมี high ถ้า high ก็เกินสิบเอ็ดเป็นสิบสองก็จะแรงนิดนึง นี่ครับโอ้นี่ ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เกรดดีมากเลยนะครับดู วัสดุที่เขาทำมา นี่ครับ ถ้าเราจะเปิดแบตเตอรี่นี่เห็นไหม นี่ครับ บางเบา บางเบามาก นี่ครับ ดี ซี บี หนึ่งสองสี่ อืมเดี๋ยวเขียนไว้ สิบสองโวลต์ สามจุด โอ้สายตายาวแล้วสามจุดเท่าไหร่สามจุดศูนย์แอมป์ ใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ย
สามจุดศูนย์แอมป์ นี่ครับ สามจุดศูนย์ แอมป์นะครับ เพราะว่าแต่ทำไมมันแรงเหลือเชื่อครับ สามจุดศูนย์ แอมป์ ท่านผู้ชมครับ ทำไมที่เราไปซื้อตามร้านทั่วไป เอ่อ โอ้แปดแอมป์เก้าแอมป์อะไรแต่ว่ายังไม่ได้เรื่องเลยเพราะว่านั่นมันปลอมครับ สเปคปลอม แต่เนี่ยสเปคจริง สเปคน้อยแต่ว่าแรงจริงครับ นี่ครับ นี่ อ่า แต่นี้ เดี๋ยวเรามาลองมาดูอีกตัวนึง แล้วมาดูตัวนี้ ตัวนี้ครับท่านผู้ชม ส่วนส่วนตัวชาร์จนี่ผมจะไม่ เอ่อ โฆษณาอะไรมากครับ นี่เห็นไหม ดี ซี บี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ คือคือความแรงมันก็จะแรงกว่าแบตเตอรี่ ตัวเลขตัวเลขของการชาร์จเนี่ยครับ เนี่ยก็ไปเสียบชาร์จปกติก็คือไม่มีอะไรจะต้องอธิบายมาก นี่มาดูตัวนี้ดีกว่า นี่เขาแถมนะครับ นี่ นี่เขาแถมอะไรมาให้นะ ข้างในว่ามีชิ้นส่วนอะไรเนี่ยครับ นี่ แถมมา แล้วมาดูตัวนี้ นี่ ท่านผู้ชม ดูสิครับ นี่ กดปุ๊บ นี่ครับ เจ้าแรงเจ้าเบานี่เราก็ต้องตามมือเราเลยครับ นี่ตามตามไกลเลยครับเนี่ยเอามือ ครับ นี่ครับ เราจะกดไกลแรงไกล ไกลแรงมันก็จะหมุนแรง กดไกลเบาๆมันก็จะหมุนเบานะครับ ครับ นี่คือปรับระดับนะครับ ให้ปรับตามนี้เลยนะครับ นี่นี่ นะ ได้ถึงสิบห้าระดับนะครับ สิบห้าระดับนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบว่าเจาะก็มีตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ หมุนเอาครับ นี่ อันนี้เจาะ อันนี้ค้อน นี่ค้อน นี่ค้อนครับ เราให้หมุนเอาได้เลยครับ นี่ หมุนเอาตามล็อกนี้ อยากค้อนอยากเจาะก็ว่าไป อันนี้เกียร์ก็มีเหมือนกัน เกียร์หนึ่งเกียร์สอง นี่ นี่ครับ เป็น brushless motor ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ brushless motor สิบสองโวลต์ครับสามแอมป์ ครับ ท่านผู้ชมก็จะจะได้คลายความสงสัยว่าทำไม ทำไมเราไปเจอที่บางตัวเนี่ย เจ็ดแอมป์ห้าแอมป์แปดแอมป์อะไรแบบ ร้อยสี่สิบแปดโวลต์อะไรที่เขาพูดไปนะครับ มัน มันเกินมันเกินจริงครับ มันเลยจริง แต่แต่ถ้าเกิดในยี่ห้อเนี้ย ทั้ง เกรดของวัสดุ ในการใช้ แล้วก็สเปคต่างๆ ที่ได้สลักมาในผลิตภัณฑ์เนี้ยในสินค้าตัวเนี้ยเป็นสเปคที่จริงนะครับพอได้ ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาแล้ว เขาจะไม่ปล่อยให้สเปคปลอมอะไรผ่านมาได้ง่ายๆครับครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทำการ ไขสกรูให้ดูสัก สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนหาอุปกรณ์ก่อน นี่ครับ มาแล้วมาดูเลยครับนี่ อันนี้ผมใส่ดอกแบบนี้นะ ผมจะ ปรับไปที่ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่ง ลองดูเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งอันนี้ อ่า อันนี้เกียร์หนึ่งอันนี้ความเร็วระดับหนึ่งอ่า อันนี้เลเวลครับ ผมพูดผิดอีกขอโทษ อันนี้เกียร์อยู่บนนี้ เกียร์หนึ่งเกียร์สองอันนี้เลเวล ครับระดับความเร็วความแรง ครับ อันนี้ก็เช่นเดิม ออมสินครับ ออมสุด ออมสินไม่มีเต็ม <laughs> เต็มยาก ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยว นี่เราลองดูเลยครับ นี่ครับ อันนี้รอบรอบช้านะ อืม เนี่ย มันจะได้นี่ มันจะได้นี่ปุ๊บ นี่ อันนี้เราลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเจาะนะ อันนี้เป็นเจาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจาะ นี่เจาะ นี่เห็นไหม มันจะดุยลงไปเลยครับ อ่า เห็นนะครับ นี่ถ้าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเจาะเงี้ย มันจะเจาะ มันจะดุยลงไปเลย มันจะไม่ ไม่ไม่ลีลาครับเนี่ย จะลงไปเนี่ย อืม ครับ ไม่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ อืม ไหมครับ นี่ครับ ไม่ใช่เรากดแรงมันก็แรง ก็ออก นะครับ นี่เราสลับ เห็นไหมครับ เจ๋งครับ ลูก ลูกสกรูนี่ติดเลยครับเนี่ย ติดกับหัว ครับ ท่านผู้ชม ก็ถือว่า การรีวิว สว่านไร้สาย แบบมอเตอร์บัสเลส ก็ถือว่าโอเคครับ ในสายตาของผมนะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบ ที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงาน ดี ไอ วาย ต่างๆ หรือว่างานโครงหลังคา เพราะเวลาที่เรายิง เมทัลชีทเนี่ย มันสะดวกนะครับ ไม่ต้องมีสายระยุงระยางอะไรแบบ โอ้ยดึงสายหน่อยเสียบปลั๊กหลุดอะไรเงี้ยครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเอ่อ ทำงานได้ง่ายได้ไวครับ สะดวกสะดวกต่อการทำงาน อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่ง ที่ท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจก็ลองไปหาซื้อเอาที่ Shopee ไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ เนี่ย ในราคา เจ็ดพันหกร้อยบาทนะครับ ค่าส่งกันไม่กี่บาทหรอกครับรวมเอ่อระยะแล้วแต่ระยะทางของบ้านของท่านผู้ชมอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ ถ้าเกิดใครสนอกสนใจก็ไปหาดูกันได้ที่ Shopee อย่าว่าอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแบ่งผมด้วย สวัสดีครับ